รีบไปหาตระกูลหลีแล้วหาข้อมูลเกี่ยวกับภูมิหลังของคนคนนั้นมาซะครับท่านปรมาจารย์ ให้เฝ้ามองอยู่ห่างๆอย่าได้หุนหันพลันแล่นเจ้านะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาหรอกนะ ผมเข้าใจแล้วครับ ฉันไม่รู้ว่าใครทำให้ท่านอาจารย์ต้องบาดเจ็บขนาดนี้และตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะกลัวมากเลย ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าคนคนนั้นเขาแข็งแกร่งขนาดไหนกัน นี่มันอะไรกันวะเนี่ยนี่มันท่าไทเก๊กที่คนแก่เขาเล่นกันในสวนสาธารณะไม่ใช่เหรอ รู้ท่าผู้ชายคนนั้นทรงพลังขนาดไหนสามารถเตะกระลานไม้อะไรแบบนั้นได้น่ะ กว่าไฟจุดพูดได้สาระได้แล้ว ถ้าไม่อยากเรียนก็กลับบ้านไปนอนซะ สิ่งที่ฉันสอนน่ะ ไม่ใช่ไทเก๊กหรอกนะ อาจารย์ห้าคะ นี่มันศิลปะการต่อสู้ประเภทไหนกัน นี่น่ะเหรอ อาจารย์เฮ่อ เมื่อกี้คุณทำอะไรนะ่ะใช่แล้วมันสุดยอดไปเลยนะเราไม่เคยได้เรียนรู้อะไรแบบนี้มาก่อนเลยฉันก็อยากเรียนเช่นกัน นี่อาจจะช้าหน่อยนะ ตราบใดที่ทุกคนตั้งใจเรียนตามที่ฉันสอนพวกเธอจะสามารถเรียนรู้กังฟูที่แท้จริงได้ในที่สุดอยู่แล้ว มันสายเกินไปแล้ว คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าทำไมผู้อำนวยการถึงได้สั่งให้สอนศิลปะการต่อสู้กระทันหันแบบนี้ครูสอนเทควันโดหลิว ว่ากันว่าเมื่อเร็วๆนี้มีเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในเมืองของเราหลายครั้งผู้อำนวยการขอให้เราเรียนรู้ทักษะป้องกันตัวเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ฉันไม่เพียงแต่รู้เรื่องนี้เท่านั้นแต่ฉันยังได้เข้าร่วมการต่อสู้เหล่านั้นด้วยนะนี่จะเป็นข้อแก้ตัวที่อาจารย์ใหญ่มู่คิดขึ้นมายังไงล่ะ นั่นแหละนะ งั้นฉันต้องสอนทุกคนให้รู้จักป้องกันตัวให้เร็วที่สุดแล้วสินะ <laughs> มีนักเรียนสมัครเรียนคอร์สของคุณหลายคนเลยนะคุณสอนกังฟูแบบไหนล่ะ ฉัน กลับคืนสู่ความเป็นหนึ่งเดียวนี่คือสิ่งที่ครูเฮอสอนเรามาคือการกลับคืนสู่ธรรมชาติทั้งปวง หา นั่นมันอะไรกันนะ ไม่มีอะไร ฉันแค่คิดว่าเทคนิคการชกมวยขึ้นมาแล้วก็สอนแบบชิวๆน่ะ <laughs> คุณไม่รับผิดชอบต่อลูกศิษย์ของคุณเลยนะ เอาล่ะโชว์ผลลัพธ์การฝึกของเราให้พวกเขาเห็นหน่อยสิ หยอหยอ ฮึบ อาชา อะไรนะมันไม่ใช่สิ่งที่เรียนรู้ได้ในวันหรือว่าวันสองวันดอกนะเขามีคลาสเรียนพิเศษอยู่แล้วและนักเรียนเหล่านั้นก็เรียนกับพวกเขามาหลายเดือน คุณครูครับ พวกเราจะใช้เวลากี่เดือนถึงจะเรียนรู้เคล็ดลับวิชาที่คุณเพิ่งใช้ไปน่ะ เพียงไม่กี่เดือน มันจะเป็นไปได้อย่างไรกัน อย่างน้อยก็ต้องหลายปีแหละนะ หลายปีเลยเหรอ ถ้าเรียนจบแล้วเราก็เรียนไม่ได้นะสิ ถ้าอยากเรียนซ้ำก็ยังพอมีเวลาอยู่บ้างนะ เรายังรับนักเรียนใหม่อยู่นะ นี่ พวกนายจะไปแล้วเหรอ พวกนายจะต้องเสียใจแน่นอน ช่างมันเถอะนะพวกเขาไม่เคยเห็นคุณครูใช้การต่อสู้จริงนี่นะ โอ้โห ฉันไม่มีเสน่ห์เอาซะเลย ไร้สาระนะคุณครูน่ะมีเสน่ห์ที่สุดเลย ถูกต้องแล้ว คุณครูทั้งทรงพลังในรอบรู้ ความรู้โบราณ ความรู้สมัยใหม่ และชนะศึกมาทุกสมรภูมิ มีแต่คนพวกนั้นเท่านั้นที่ไม่รู้คุณค่าของคุณน่ะ ว้าว พวกเธอ พูดแบบนี้ฉันก็เขินเหมือนกันนะ ถูกต้องแล้วครับ ผมชื่นชมคุณครูมากที่สุดเลยนะ กลัวไฟออกไปนะออกไปไว้ คุณก็รู้แค่ว่าจะเล่นกับนักเรียนของคุณอย่างไร ทำไมไม่ใช้โอกาสนี้จัดการฉันเรียนนอกหลักสูตรได้ดึงดูดนักเรียน บางคนมาเข้าร่วมกับเราเลย ต้องเป็นเขาแน่ๆเลย ครูห้ามองอะไรอยู่นะคะ มาเริ่มบทเรียนกันเลยดีกว่า มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไร แค่ภาพลวงตาน่ะ ไม่ใช่ภาพลวงตา ฉันรู้ คุณไม่จำเป็นต้องบอกใครหรอกนะ รอจนกว่าพวกมันจะเผยธาตุแท้ออกมา ครูเฮอยังไม่ไปเหรอครับ ไปก่อนเลยครับ ผมน่ะเก็บของอีกสักหน่อยก็จะกลับแล้ว ครูเฮอเป็นคนที่รักในการสอนจริงๆเลยนะ ถ้าอย่างนั้นครูเฮออย่าลืมล็อกประตูทีหลังนะครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้เข้าใจแล้ว เจอกันพรุ่งนี้นะครับ โอเค พื้นที่ได้รับการเคลียร์เรียบร้อย รอจนกว่าทั้งโรงเรียนไม่มีใครอยู่ แกควรจะออกมา สร้างความเดือดร้อนให้แก่ฉันได้แล้ว ใครนะมาแล้ว รู้สึกถึงออร่าที่ทรงพลังกำลังย่างกายเข้ามา คนที่มาไม่ใช่ลูกกระจอกเหมือนตอนกลางวัน ผู้ชายที่อยู่ดาดฟ้าที่ไม่รู้จักนั้นเขาซ่อนออร่าของตัวเองเอาไว้อย่างนั้นเหรอ หรือว่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเขาปรากฏตัวออกมา เกาปริศนาที่หลอกตระกูลหลี ใครกำลังมากัน แกคือ เหออี้ใช่ไหม ที่แท้เขาก็มุ่งเป้ามาที่ฉัน ฉันเอง คุณน่าจะส่งคนมาสืบข่าวข่าวของฉันเรียบร้อยตอนกลางวัน ทำไมคุณถึงมาถามฉันตอนนี้ ในเมื่อคุณน่ะก็รู้คำตอบอยู่แล้ว ฉันไม่รู้ว่าแกหมายถึงเรื่องอะไร ฉันแนะนำให้แกหยุดทำตัวไม่รู้อะไรได้แล้ว มาทำให้เรื่องต่างๆ มันจบได้ดีกว่า เข้ามา พลังของเขาทำให้การเคลื่อนไหวของฉันช้าลง เวรแล้วไง รับไปซะ มีความสามารถแค่นี้เองเหรอ ไม่มีเสียง คิดว่าจะหนีรอดไปได้อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันน่ะหนีไปไหนไม่รอดอยู่แล้ว เพราะว่าฉันน่ะไม่เคยจะหนีแกตั้งแต่แรกอยู่แล้วยังไงล่ะ แกเป็นผู้ใช้วิชาไทเก๊กใช่ไหม ใช่แล้ว แล้วแกล่ะ เรียนมาจากสำนักไหนกัน ฉันไม่รู้สิ ถ้าบอกว่าเป็นสำนักแมว แกจะเชื่อฉันไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะ ไม่ต้องแต่งเรื่องมาหลอกฉันหรอกเนอะฉันเห็นว่าแกมาหาฉันครั้งนี้โดยเฉพาะ ดังนั้นมันไม่ควรเป็นแค่เพราะแกอยากรู้เกี่ยวกับอาจารย์ของฉันหรอกใช่ไหม แกมาที่นี่เพื่อกิจการของตระกูลดีหรือไง ใช่แล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาคนที่สามารถทำลายคำสาปของเทพเจ้าปีศาจดำแห่งตระกูลดีได้นะ ฉันอยากเห็นว่าคนที่มีความสามารถขนาดไหน แต่ดูเหมือนว่าแกจะอยู่แค่ระดับปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้เท่านั้นใช่ไหม แกพูดถูกแล้ว แล้วแกล่ะ แกติดอยู่ที่ขั้นสุดท้ายนานแค่ไหนแล้ว กว่าจะได้เป็นระดับปรมาจารย์น่ะหอแกรู้ได้ยังไงว่าฉันติดอยู่ขั้นตอนสุดท้ายของการที่จะขึ้นไปเป็นปรมาจารย์ โดยปกติแล้ว แกจะอยู่ในระดับปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้เท่านั้น เพราะงั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ระดับแค่แกจะสามารถมองเห็นระดับการต่อสู้ของผู้ที่อยู่สูงกว่าน่ะ แน่นอน แกน่ะ ไม่มีทางรู้อยู่แล้ว บางทีสัญชาตญาณนี่อาจจะซ่อนอยู่ในความทรงจำที่สูญหายของฉันก็ได้นะ แต่นั่นไม่ได้ส่งผลต่อความสามารถของฉันในการฆ่าแกเลยหอ